เราก็จะมาดูของขวัญที่แฟนให้วันเกิดนะครับ ก็ตรงนี้นะ ที่ปักหน้าเค้กนะครับ เขียนว่ารักนะหวานใจชีคมมาก ตอนนี้ก็เป็นหวัดนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ มาเราจะมาเปิดทีละชิ้น เราจะเริ่มเปิดที่การ์ดนะครับ ก็เขียนว่า Happy Birthday นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นรูปคลื่นนะ Happy Birthday View to my lovely boyfriend แล้วก็ทำเป็นรูปเค้กนะ น่ารักมาก มีตาสองตา ใช่ไหม วิปครีม <laughs> น่ารักมาก แล้วก็มีรูปดาว รูปหัวใจ รูปดอกไม้ รูปขีด แล้วก็เป็นรูปคู่กันนะครับ ยังไม่ได้เปิดอ่านจริงๆนะ มา แฟนบอกว่าให้มาเปิดที่บ้าน เราก็จะเปิดที่บ้านนะ สาม สอง หนึ่ง ชึบ อุ๊ย ตรงนี้ก็มีรูปคู่กัน มีรูปสายรุ้ง เขียนว่าสุขสันต์วันเกิดอายุสิบเก้านะ หวังว่าหนูจะเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่วิว แล้วก็จะอยู่เป็นของขวัญตลอดไป วันเกิดก็ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง หนูไม่รู้ว่าจะให้อะไรเป็นของขวัญ แต่หนูรักพี่มากๆนะ อย่าเครียดมากนะ เป็นห่วง ขอบคุณครับ รักหนูนะ แฟนน่ารักจัง เรามาดูนะ ในกล่องนี้ไม่รู้แฟนให้อะไรมานะ ก็เขียนว่า for you มีรูปเค้ก มีรูปทีวี ไอศกรีม วิปครีม รูปหัวใจนะ มีโบนะ เราจะเปิดดู สาม สอง หนึ่ง ชุบ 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 อุ้ย แฟนรู้นะว่าเราชอบสีเขียว แฟนซื้อ เป็นชีทพวง พวงกุญแจที่ห้อยไหม สีเขียวมา น่ารักมาก แล้วก็ Happy Birthday นี่ สิบเอ็ด ออกัสนะครับ เดือนสิงหา อุ๊ย แฟนซื้อเสื้อมาให้ แฟนซื้อเสื้อมาให้ทุกคน น่ารักมาก เสื้อเป็นเสื้อยืดเปล่า แฟนแอบไปซื้อตอนไหนอ่ะ ไม่บอกด้วย ขอบคุณมากนะครับ อืม ซึ้งมากเลย ก็เป็นหวัดนะครับช่วงนี้ ชุบ แล้วก็จะเก็บไว้ก่อนนะทุกคน ชื่อกับการ์ด น่ารักมาก